เออยังมีอีกนะเมื่อวานนี้เนี่ยเรื่องของแรงงานเถื่อน
อืม
นะคะเอาแวะนิดนึงนะ
คุณคุณสุชาติชมกลิ่น
คุณสุชาติชมกลิ่นนะคะ
มีทั้งเรื่องแรงงานมีเรื่องการเมืองปนนิดหน่อย
ใช่ใช่เมื่อวานนี้เนี่ยคุณวันวิภาไม้สนนะคะเป็นสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลก็ได้ชี้ความผิดพลาดในการบริหารงานของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นหลายเรื่องนะคะเช่นโครงการแก้ปัญหาการจ้างงานงาน Job Expo นะที่เคยมาโปรโมทกันตอนนั้นเนี่ยบอกว่าดูสิ
ครับ
โครงการนี้เนี่ยนะคะเป็นโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่เป้าตั้งเป้าหมาย สองแสนหกหมื่น คนใช้งบกว่า สองหมื่น ล้านแต่ล้มเหลวจ้างงานได้เพียง เจ็ดพัน คนมีปัญหาเรื่องเงินกองทุนประกันสังคมแล้วก็มีเรื่องของ super spreader จากตลาดกุ้งตลาดกุ้งอะไรต่างๆเป็นต้นเนี่ยนะคะแล้วก็คุณวันวิภาก็ยังไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการเมืองด้วยเดียวบอกว่าการชุมนุมหน้าสภาเมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยมีข่าวว่าคุณสุชาติมีอีกแล้วมีข่าวแล้ว
อืมมีข่าวว่า
มีข่าวว่าคุณสุชาติเนี่ยคนม็อบเสื้อเหลืองมาชนม็อบตกค่ำมีการใช้ปืนยิงโดยคนที่นำม็อบมาเป็นทั้งทีมงานในสำนักงานสสเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวรัฐมนตรีใช่หรือไม่เนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามของสสของพรรคก้าวไกลคุณสุชาติก็เลยชี้แจงแบบนี้ค่ะเอาเรื่องแรงงานก่อนนะคะคุณสุชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ลุกขึ้นชี้แจงค่ะกรณีของกองทุนประกันสังคมที่บอกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ติดค้างเนี่ย บอกว่าตนรู้ว่าทุกรัฐบาลติดค้างเป็นแสนล้านแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต่างหากที่คืนเงินสมทบให้เมื่อปีหกสามเนี่ยคืนให้ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย กว่าล้านปีหกสี่ก็คืนให้อีก สามพัน กว่าล้านจนถึงปัจจุบันทำให้มีเงินค้างอยู่เพียงแค่ หกหมื่นหกพัน ล้านอ่ะ
อืม
รัฐบาลที่ผ่านๆมาเนี่ยเคยสนใจตรงนี้บ้างไหมล่ะ
เออพูดพูดไม่หมดอ่ะ
อืมพูดไม่หมดพูดอีกก็ถูกอีกนะคะแล้วก็ยังบอกอีกว่ากับกรณีของงาน Job Expo เนี่ยนะคะซึ่งในช่วงที่จัดงานเนี่ยรัฐบาลคลายล็อกแล้วตนเพิ่งจะมาเข้ารับตำแหน่งแล้วการจัดงานนี้ก็มีการรับบรรจุงานจากภาคเอกชน สามแสนสองหมื่นเก้าพัน กว่าตำแหน่งภาครัฐ หกแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าตำแหน่งส่วน co-payment จนถึงตอนนี้มี หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าตำแหน่งที่ได้ยอดน้อยเพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นมีนักศึกษาจบใหม่บรรจุไปแล้วกว่าแสนตำแหน่งและผู้ประกอบการเองก็อยากจะจ้างคนแบบระยะยาวยืนยันว่าใช้เงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านในการจัดงานใช้ไปตามความเป็นจริงจ้างเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้นนะคะ
ตรงนี้ขออนุญาตขยายความนิดหนึ่งเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าไอ้หมื่นเก้าพันล้านเนี่ยเป็นค่าจัด
ค่ะ
งานแบบที่เมืองทองไม่ใช่นะ
ค่ะ
หมื่นเก้าพันล้านที่คุณสุชาติบอกว่าใช้ไปเท่าไหร่จ่ายไปเท่านั้นก็คือ เงินสำหรับการจ้างงานคน
ค่ะ
ด้วยนะไอ้ไอ้เรื่องจัดนิทรรศการเนี่ยจิ๊บจิ๊บ
อืม
หลักไม่กี่ล้านแต่ว่าเขาตั้งวงไว้เวลาให้จ่ายเงินเดือนว่าบริษัทจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลจ่ายครึ่งหนึ่งถ้าเข้ามาเยอะก็จ่ายเยอะเข้ามาน้อยก็จ่ายน้อยเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
นะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณสุชาติก็พยายามจะเปิดคลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่หน้ารัฐสภาเมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ แต่ว่าประธานในขณะนั้นก็คือคุณศุภชัยโพสุ ได้ทักท้วงไม่ให้เปิด คุณสุชาติก็เลยชี้แจงต่อว่าในฐานะที่ตนเป็นผู้แทนคนชลบุรีมา สิบ กว่าปี คนที่มาร่วมชุมนุมในวันนั้นเนี่ยเป็นคนชลบุรีที่ตนรู้จักจริง หากเขาจะมาตนก็ห้ามไม่ได้ ยืนยันว่าไม่มีความคิดเห็นต่าง เอ่อ ขออภัยยืนยันว่าไม่มีความคิดเห็นต่างเห็นได้ แต่ไม่อยากให้เกิดการก้าวล่วงในสิ่งที่คนไทยรักค่ะ
ครับอ่ะก็เป็นประเด็นของกระทรวงแรงงานกระทรวงแรงงานแบบนี่ก็เป็นเป็นเรื่องที่มีข่าวว่าอีกมามาพูดกันต่อไป